สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้องปลาค่ะ
พี่เก๋ค่ะ
พบกับรายการทำเกษตรกับพอดอ
พอดอ วันนี้เราจะมาทำน้ำหมักจากน้ำนมดิบกันค่ะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ
อืมค่ะ
เกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า นะคะ น้ำนมดิบของเกษตรกรก็เหลือเพราะว่าโรงเรียนปิด
อ๋อค่ะ
นะคะ เราก็จะเอาน้ำนมดิบเนี่ยค่ะมาทำเป็นน้ำหมักนม หรือบางทีก็จะเรียกว่าฮอร์โมนนมสดค่ะ
ค่ะ อ๋อค่ะ เอ๊ะ แล้วเราจะเริ่มทำอย่างไรบ้างคะพี่เก๋มีวัสดุอะไรบ้างคะเนี่ย
ค่ะ ก็ วัสดุที่จะทำน้ำหมักนมหรือว่าฮอร์โมนนมสดนะคะ มีสามอย่างง่ายๆค่ะ
ค่ะ
หนึ่งนะคะคือน้ำนมดิบหรือนมสดนะคะ
อืม ค่ะ
ใช้ สามสิบ ลิตรค่ะ
อืม ค่ะ
กากน้ำตาล สิบ กิโล
อ๋อค่ะ
แล้วก็ที่ลืมไม่ได้นะคะก็คือสารเร่งซุปเปอร์พอดสองของกรมพัฒนาที่ดินค่ะ น้องปลาคะ
อืม
สารเร่งซุปเปอร์พอดสองที่เราใช้ทำน้ำหมักชีวภาพเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันดีอย่างไรคะ
ในสารเร่งซูเปอร์พอดสองเนี่ยค่ะจะมีจุลินทรีย์นะคะ ตัวแรกก็คือยีสต์ค่ะ ซึ่งเป็นตัวกระตุ้นกิจกรรมของจุลินทรีย์นะคะ แล้วก็จะมีแบคทีเรียนะคะ จะผลิตกรดแลคติกทำให้อาหารของเราไม่บูดเน่าเสียนะคะ ไม่มีกลิ่นเหม็น แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแบคทีเรียที่ย่อยโปรตีนไขมันค่ะ จะอยู่ในซองสารเร่งซูเปอร์พอดสองของเราเนี่ยค่ะ ก็
งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ
ค่ะ เริ่มเลยนะคะพี่เก๋
ค่ะ ก็จากเริ่มจากการละลายน้ำนมดิบกับกากน้ำตาลที่เราเตรียมไว้นะคะ
เทลงไปเลยใช่ไหมคะ
เทเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้เราผสมน้ำไหมคะพี่เก๋
ไม่ต้องผสมค่ะ แล้วก็เทกากน้ำตาล แล้วก็คนให้กากน้ำตาลละลายเลยค่ะน้องปลา
โอเคค่ะ
เมื่อกากน้ำตาลละลายดีแล้วนะคะ เราก็ใส่สารเร่งซูเปอร์พอดสองของกรมพัฒนาที่ดิน ที่มีจุลินทรีย์ที่มีประสิทธิภาพช่วยในขบวนการหมักนะคะ ลงไป
อันนี้ก็
คนประมาณ ห้า นาทีค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ
ค่ะ
ก็ปิดฝา
เสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับขั้นตอนการทำใช่ไหมคะพี่เก๋
ค่ะ ค่ะง่ายๆแค่นี้เองค่ะ
แล้วเราใช้ระยะเวลาการหมักกี่วันนะคะพี่เก๋
ค่ะ ก็เราจะหมักประมาณ สิบสี่ วันค่ะ
ก็เอาไปใช้ได้แล้วใช่ไหมคะสำหรับน้ำหมักชีวภาพน้ำนมดิบ
ค่ะ ค่ะ พอครบ สิบสี่ วันแล้วนะคะ เราก็จะเห็นว่ามันจะเกิดชั้นตะกอนของน้ำนมนะคะ เราต้องทำการกรองค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
เราเห็นว่ามันเป็นสองชั้นแบบนี้นะคะ
ค่ะ
กรองเอาเฉพาะส่วน ที่ไม่มีตะกอนเอามาใช้นะคะ ก็จะได้เป็นอย่างอย่างที่ในถังนี้ให้เห็นนะคะ
ก็ อันนี้ ค่ะ ไม่มีตะกอนแล้วนะคะ
หลังจากที่เรากรองเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเราต้องใส่ภาชนะทึบแสง
ค่ะ
เพราะว่าในน้ำนมนะคะ มันจะมีฮอร์โมนพืช
ค่ะ
หลักๆเลยนะคะ ซึ่งฮอร์โมนพืชนะคะ ถ้าเจอแสงมันจะสลายตัวได้ง่าย
อืมค่ะ
ค่ะ ก็เก็บใส่ภาชนะทึบแสงปิดฝาให้เรียบร้อยค่ะ
ทึบแสงแบบนี้ค่ะ
แล้วก็พร้อมใช้งานแล้วค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะ
น้องปลาคะ
ค่ะ
น้ำนมดิบที่เราทำการหมักเรียบร้อยแล้ว สิบสี่ วันเนี่ยค่ะมันดียังไงคะ
ค่ะ ในน้ำนมดิบเนี่ยค่ะ หลังจากที่หมักเป็นน้ำหมักชีวภาพเรียบร้อยแล้วจะมีตัวฮอร์โมนก็คือจิบเบอเรลลิน ออกซิน และไซโตไคนินนะคะ ซึ่งออกซินเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะคะ ส่วนไซโตไคนินเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการแตกพุ่ม แล้วก็จิบเบอเรลลินเนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของการเร่งดอกออกผล แล้วก็การยืดของก้านใบพืชเราค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในน้ำหมักชีวภาพเนี่ยค่ะจะมีตัวธาตุอาหารก็คือไนโตรเจนนะคะ จะช่วยในการสังเคราะห์แสง และกรดอะมิโนเนี่ยค่ะจะช่วยในเรื่องของการกระตุ้นการเจริญเติบโตด้วยค่ะ ซึ่งในน้ำหมักชีวภาพของเราจะมีธาตุอาหารและฮอร์โมนเนี่ยค่ะมีปริมาณสูงนะคะ ในน้ำนมดิบนี้ค่ะ
ค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าน้ำหมักน้ำนมดิบเนี่ยค่ะ
ค่ะ
พอทำมาแล้วก็สามารถใช้รดต้นไม้ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ใช้หนึ่งช้อนแบบนี้นะคะ
ค่ะใช่ค่ะ แล้วก็
ก็ผสมน้ำ
ค่ะผสมประมาณหนึ่งช้อนแกงค่ะ ผสมลงไปในน้ำเลยค่ะ ก็คนให้เข้ากันนะก็ฉีดลงไปที่ทรงพุ่มของต้นไม้เราได้เลย อันนี้เป็นไม้ใบนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการสังเคราะห์แสงนะคะ
แล้วก็ช่วยการเจริญเติบโต ต้นไม้ก็จะแตกทรงพุ่มดีด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการทำน้ำหมักชีวภาพจากน้ำนมดิบของเราค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะคะพี่เก๋
ใช่ค่ะ ไม่ยากนะคะ วัสดุที่ใช้ในการทำก็มีน้อย น้องปลาคะ แล้วอย่าลืมนะคะว่าสารเร่งซุปเปอร์พอดอสองของกรมพัฒนาที่ดินนะคะ
ค่ะ
สามารถขอรับได้ฟรีได้ที่ไหนบ้างคะ
กองเทคโนโลยีชีวภาพทางดินนะคะ ส่วนกลางกรุงเทพค่ะ และก็สถานีพัฒนาที่ดิน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเลยนะคะ อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับเรากดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามให้กับน้องปลาพี่เก๋
พี่เก๋
สวัสดีทุกคนนะคะ